แฮมแฮมสวัสดีค่ะทุกคน นี่คือคลิปที่จะมาสอนแก้ปัญหาของเกม Virtual droid 2 นะฮะ มีคนคอมเมนต์มา 3 คนว่าให้ช่วยแก้ ไอ้นี่หน่อยที่ว่าเชิญสัตว์เลี้ยงไม่ได้ หรือแบบว่าสอนสร้างห้องเล่นกับเพื่อน แล้วก็สอน เชิญสัตว์เลี้ยงนะฮะ โอ้โห คิดนานมากเลยว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้าง <laughs> งั้นเราจะไปสอนอันที่มันง่ายๆก่อนนะทุกคน ก็คือการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะฮะ เรากดไปที่เมนูแล้วก็กดที่ห้องส่วนตัว โอเค พูดถูกแล้ว พอกดเข้ามาก็มีคำว่าสร้างห้องนะ <laughs> เราว่าป่านนี้น้องก็คงทำได้แล้วแหละ เพราะว่าเรากว่าจะอัดคลิปก็คือนานมากๆ อย่างแรกเลยก็คือการสร้างชื่อห้องนะ คุณจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ลงไปเลย เนี่ย สร้างชื่อห้องแล้วก็สร้างรหัสนะฮะ 5588 แค่นี้ก็เป็นการจบ กดสร้างห้อง แล้วก็กดเริ่มนะ ค้างปะเนี่ย ฮะ จันจาน นี่นะฮะ เมื่อเราเข้ามามันก็จะไม่มีคนเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัว คนจะเข้ามาได้ก็คือคนที่มีกุญแจนะฮะ กุญแจคือรหัสนั่นแหละ ส่วนต่อไปก็คือการเชิญสัตว์เลี้ยงนะ มันมีน้องคนหนึ่งที่บอกว่า ไม่สามารถเชิญสัตว์เลี้ยงออกมาได้ คือเราซื้อสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วก็กดคำว่ารายการสิ่งของ เนี่ย ถ้าคนซื้อสัตว์เลี้ยงก็จะมีสัตว์ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กด นี่ก็คือการ <laughs> อะไรคือแมวขี่ไก่อยู่แล้วน่ะ นี่นะ เชิญสัตว์เลี้ยง ทีนี้เราก็จะมาสอนแก้บั๊กเปิดไมค์กับเพื่อนไม่ได้นะ อย่างแรกเลยคือเวลาสมัครเกมเนี้ย เวลาเข้ามาสมัครอ่ะ มันจะมีขึ้นให้อนุญาตเปิดไมค์ในตั้งค่าของโทรศัพท์มือถืออ่ะ ถ้าคนไม่กดให้อนุญาตอ่ะ มันจะไม่สามารถเปิดไมค์ได้นะ เราจะพาทุกคนเข้าไปแก้ตรงที่ตั้งค่าของโทรศัพท์นะ คือโทรศัพท์ของทุกคนน่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ก็คือทุกคนกดเข้ามาตรงเนี้ย ไอ้ตรงจัดการแอปอะ ไปแล้วก็ไปหา เกมที่เราโหลดมา ก็คือเกม Virtual droid เมื่อทุกคนกดเข้ามาที่นี่ ทุกคนก็กด การอนุญาตของแอป ถ้าคุณไม่กดอนุญาตก็คือมันจะปิด ถ้าเรากดอนุญาตมันก็จะเปิด แต่แล้วถ้าทุกคนกดอนุญาตแล้วมันไม่ได้ยินเสียงก็คือมันเป็นที่หูฟังหรือไม่ก็เป็นที่โทรศัพท์ของทุกคนนะฮะ กว่าเราจะอัพคลิปได้ป่านนี้น้องๆคงแบบว่าจัดการปัญหาของเกมได้แล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะฮะ บ๊ายบาย